สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดูสักปีครึ่งนะครับ ประมาณสักปีกว่าๆนะปีครึ่งยังไม่ถึง2 ปีดีนะครับ สักชอบที่เนินนะครับ แล้วก็เป็นดินใหม่ นะ ทำไมผม ถึงบอกว่าสักโซนนี้โต เนื่องจากว่าผมได้ขุดคลองขึ้นมาทำเป็นถนน แล้วผมก็ปลูกต้นสัก ครับ สักในพื้นที่ ของผมต้นไม่โตประมาณครึ่งหนึ่งของนี่ เนื่องจากว่าดินในนั้นน่าจะเสื่อมสภาพค่อนข้างจะเยอะ เรามาดูสัก นะบนถนนกันครับ ปีครึ่งนะครับ นี่ฮะ ไม้สักปีครึ่ง ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้นะครับ สักปีครึ่งโตขนาดไหน เดี๋ยวเรามาวัดดูกันได้นะครับ สักปีครึ่ง นะฮะ ผมเอาสายตลับเมตรมาแล้วก็เชือกมา เพราะว่าไม่ใช้นะครับ ดูครับสูงครับสูงใหญ่มากนะครับ สักปีครึ่ง ต้นเล็กก็มีนะฮะเราวัดดูต้นใหญ่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูต้นเล็ก นี่ครับ ประมาณอกนะครับ เราวัดโดยรอบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันว่าสักปีครึ่งจะยาวประมาณเท่าไหร่ นี่ครับ นี่ฮะสักปีครึ่ง นะอยู่ตรงก้อนหินต้นดินเนี่ยครับ สักประมาณปีครึ่งนะครับผม ความโตของสักประมาณปีครึ่ง นี่ครับ ท่านผู้ชมดูได้ครับก้อนดินตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ประมาณ ไม่ประมาณแล้วครับ10 นิ้วหรือประมาณ16 เซนหรือ26 เซน นะฮะนี่ครับดูกันใกล้ๆนะครับ ตรงหินนี่ฮะตรงดินนะครับ26 เซน10 นิ้ว นี่ฮะ สักปีครึ่งโตอยู่ที่ประมาณ26 เซนหรือประมาณ10 นิ้วนี่ครับ อันนี้ต้นชิงชัน นะก็โตอยู่นะครับโตอยู่นะครับชิงชัน ชิงชันเป็นไม้ที่โตช้า นะครับ ต้นเล็กก็มีนะผมอยากบอกต้นเล็กก็มีครับแต่ก็ตรงดี นี่ครับต้นเล็ก นี่ก็สูงประมาณ3 เมตร เหมือนกันนะสักปีครึ่งอยู่ที่ประมาณ10 นิ้ว ครับ ถ้าผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชมกด Subscribe กดแชร์ได้นะสักชอบที่เนินนะครับ และเป็นดินใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นดินเก่าที่อยู่ตามไร่ตามนาจะโตช้ามากผมปลูกด้านในก็โตช้า สาเหตุที่โตช้าเนื่องจากว่า ดินไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ตอนนี้ต้นชัด เนี่ย อันนี้ก็โตช้านะครับตรงนี้หินเยอะ สักไม่ชอบหินเนี่ยไม้เท่ากันนะครับต้นนี้ต้นเล็กผมก็บอกต้นเล็กนะ เนื่องจากว่าตอนนั้นนะเขาตายเนี่ย นี่ครับที่มันตายแล้วผมก็ตัดออกนะครับ ให้ต้นแขนงใหม่ขึ้นไป นี่ครับ ก็เลยยังไม่โตเดี๋ยวแรงนี้ก็น่าจะโตเยอะกว่าเดิม นะครับ นี่ฮะ ต้นโตใหญ่ ดูครับต้นนี้ใหญ่มากสูงมากครับ ผมมีสักอยู่บนนี้ประมาณสัก1,000 กว่าต้น นะฮะ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน ประดู่ก็โตนะครับ ผมบอกได้เลยครับ นู่นครับ สักบนถนนนี้ครับ เยอะมากครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชมสักปีครึ่งสูงประมาณ 4 เมตรนะความโตอยู่ประมาณ 10 นิ้วนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน สวัสดีครับ